สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับแล้วตอนนี้ครับผมอยู่ที่โรงแรมเมโทรพอยต์นะครับใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยว พาไปดูว่าวันนี้ผมมางานอะไรในโรงแรมเมโทรพอยต์นะครับก็ ยังไม่ได้กินอะไรมาเลย แต่ว่าไม่มีอะไรกินเลยทุกคนแถวนี้ นะครับข้างหน้าโรงแรมมีพันไทยคอฟฟี่พอดีนะครับ นี่เลย ข้าวเช้าผม สรุปเป็นเค้กกับน้ำครับทุกคนไม่มีข้าว คือมีขายแค่น้ำนะเมื่อกี้ผมถามข้าวเขาบอกไม่มีข้าวแล้วก็เขาบอกมีแค่ในตู้นะครับในตู้มีครัวซองผมถามครัวซองเขาบอกว่าเครื่องอบใช้ไม่ได้ ก็คือมีแค่เค้กกับน้ำอ่ะทุกคนก็ยังไม่ได้กินอะไรแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเข้าโรงแรมไปดู สำหรับสถานที่จัดงานนะครับก็เป็น Metro Point Bangkok นะครับมีลานจอดอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นอีกนิดนึงนะครับก็เรียกว่าลานจอดเต็มเรียบร้อยนะตั้งแต่ตอนผมมานะครับ ผมโชคดีนะครับเป็นคันสุดท้ายพอดีนะทุกคนก็เลยได้จอดนะครับไม่งั้นคงต้องไปหาที่จอดที่อื่นในซอยนี้นะครับซึ่งน่าจะหายากอยู่พอสมควรนะครับ นี่ครับสำหรับสถานที่จัดงานนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไง Metro Point นะครับ นี่ในล็อบบี้นะครับ ก็เรียกว่าแฟนๆเยอะมากนะครับ มารอกันทุกคน แล้วก็ ที่ลงทะเบียนนะครับก็คือตรงนี้ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนนะครับตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับ นี่ ก็จะมีแจกบัตรนะครับนิดนึงคนเยอะมากนะทุกคนอันนี้ก็คือ2แถวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบว่าแบ่งเป็น group photo กับ Meet and Greet นะครับตอนแรกนะทุกคนผมรอลงทะเบียนใช่ไหมก็งงว่าใครจ้องอยู่โอ้ยตกใจตอนแรกตกใจเกือบแล้ว นี่ครับก็ต้องมีบัตรประชาชนมานะครับเพื่อลงทะเบียนนะทุกคน แล้วก็จะมี wristband นะครับ เพื่อเข้างานนะครับ แล้วก็ได้โปสเตอร์หนึ่งอันนะครับ นี่ทุกคนเข้ามานะครับก็จะมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับแล้วก็มีเบียร์ Carabao ให้ด้วยนะครับ และนี่ครับทุกคนแล้วก็เป็นเสื้อเจอราร์ดนะครับปีต่างๆนะแล้วก็มีอันนี้เป็นชื่อไทยด้วยเจอราร์ดนะครับเลข8โอ้โห เต็มเฟรม แล้ววันนี้นะครับผมจะได้ให้เจอราร์ดเซ็นของนะครับซึ่งผมไม่ได้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาแต่ว่าผมมีเหรียญอันนี้นะครับเป็นเหรียญพิเศษที่ลิเวอร์พูลเพิ่งทำออกมาเฉลิมฉลองอิสตันบูล 2005 นะครับเรียกว่าผมจะมาให้เจอราร์ดเซ็นนะครับเพื่อ มีมูลค่า มากนะทุกคนเพราะอันนี้เป็นทองแท้นะครับ นี่ครับทุกคนเป็นรูปเจอราร์ดถือถ้วย UCL นะครับปี 2005 นะ ที่แข่งกับ AC มิลานนะครับ ตอนนี้งานใกล้จะเริ่มนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในงานนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็จะมีอะไรบ้างนะทุกคนเจอราร์ดกำลังจะมานะครับเรียกว่าน่าตื่นเต้นมากทุกคนเดี๋ยวไปดูกันครับข้างในครับก็จะเป็น สวน เป็นจัดงานแบบแนว outdoor อยู่นะทุกคน สวยอยู่นะครับ โอ้มีbackdrop ให้ถ่ายรูปตรงนี้ด้วย Steven Gerrard Fan Meet นะครับ แต่วันนี้ผมแต่งตัวไม่น่าจะเข้ากับสถานที่เท่าไหร่เพราะว่าร้อนมากทุกคนตอนแรกนึกว่าอยู่ในห้องแอร์
ไม่ค่ะ
อ๋อในห้องแอร์แล้วก็จะมีธงนะครับ เชิญเซ็นนะครับ อันนี้คือธงอะไรครับ โอ้ธงลิเวอร์พูล
จะส่งไปที่แอนฟิลด์ครับ
โอ้
ที่สยามของพี่แดง
เอาที่สยามนะครับ ต้องเขียนว่า toychw นะครับ ช่วยดึงนิดนึงนะครับได้
ตามตลอดครับ
ขอบคุณมากครับ
ชอบครับเปิดวอล
<laughs> ชอบอะไรนะครับ เปิดบอลอาจจะ ผมไม่เปิดวอลใน YouTube นะทุกคน แต่ว่าเปิดวอลใน Facebook นะครับ ใครอยากดูความสนุกการเปิดวอลนะครับ ได้ที่ Facebook นะครับ
ลานจอดรถทัวร์
รถทัวร์ไปที่เพจพี่แจ็คเล็กได้นะครับ
ไม่ต้องมาเพจนี้ไม่ต้องมาเพจนี้รักความสงบครับ
นี่ครับข้างในนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไง โอ้เป็นห้องแอร์นะครับ เป็น hall นะทุกคน hall จัดงานนะครับ แล้วก็จะเป็นที่นั่งนะครับ ให้ใครๆก็นั่งได้นะครับ แล้วก็จะมีเวทีนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวภายในงานนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี fan meet นะครับ ก็คือเจอราร์ดจะขึ้นมาพูดคุยกับแฟนๆบอลชาวไทยให้ตอบคำถามให้ได้คุยกันนะครับ แล้วก็ใครที่ได้ถ่ายรูปคู่แล้วก็เซ็นลายเซ็นนะครับ ก็คือจะน่าจะเป็นตรงนี้เหมือนกันนะครับโดยการที่ขึ้นไปแล้วก็คุยด้วยแล้วก็ถ่ายรูปด้วยแล้วก็ลายเซ็นนะครับ แล้วก็มีgroup photo อีกนะทุกคนสำหรับภายในงานนะครับนี่ครับสถานที่จัดงานนะทุกคนก็เรียกว่าโอ้โหดีมากๆนะครับ แนวการจัดแบบว่า home นะทุกคนแบบว่าเป็นกันเองนะครับ เพราะว่ามีสวนเหมือนสวนหลังบ้านนะครับ แล้วก็เรียกว่าภายในงานนี่ก็คือมีแอร์นะครับ แต่ว่าผมอยู่ข้างนอกนี่ก็น่าจะแฉะไปหน่อย ผมจะมางานนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีทุกคนนะครับ ต้องขอบคุณมากที่สนับสนุน แล้วก็ทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทำให้พี่ๆเขาเห็นว่าผมสามารถทำวิดีโออย่างเงี้ยพาทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์ต่างๆ ที่งานต่างๆ ได้นะครับ ก็ได้รับเชิญมาจากทาง The Stadium นะครับในวันนี้แล้วก็เพจ I am Legends นะครับรวมถึงผู้สนับสนุนหลักอย่าง Carabao กาแฟอรุณแล้วก็โบสนะครับที่ช่วยกันจัดงานนี้ขึ้นมาต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ทำให้ผมได้พาทุกคนมาดูบรรยากาศ fan meet เจอราร์ดอย่างใกล้ชิดในประเทศไทยนะทุกคนนี่เป็นครั้งแรกที่เจอราร์ดมา fan meet ในประเทศไทยและนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ใกล้ชิดตำนานสโมสรอย่างเจอราร์ดนะครับ อ้าวสวัสดีครับ เบียร์ตัวไหนดีสุดครับ
ดีทุกตัวครับ
ดีทุกตัวครับ
ชอบแบบไหน ถ้ากินกลางวันหน่อยก็โรเซ่
โรเซ่ได้ครับ นี่ไวเส้นนะครับแล้วนี่ก็เบียร์ดำนะครับ แล้วก็นี่เป็นเบียร์ลาเกอร์นะครับทุกคน และนี่นะครับก็จะเป็นEnergy Gel นะครับของโบทนะทุกคน แล้วก็กาแฟอรุณนะครับ มีชาเย็นชาเขียว แล้วก็กาแฟนะครับ
5 minutes later.
นี่ครับ ก่อนที่ผมจะเรียนจบนะครับ มีพี่คนหนึ่งครับ ทักมาหาผมครับนี่คือเขาทักมาชวนผมไปออกรายการผมไม่ค่อยกล้าออกเท่าไหร่
เออ
เพราะว่า
ทำไมไม่ออก
เดี๋ยวทัวร์ลงนะครับ
อย่าไปกลัวดิ พี่เห็นเราก็เรียกทัวร์ตลอดอยู่แล้ว
โอ้อันนั้นเล่นขำๆ
ไม่ขำนะ
แต่เขาไม่ขำด้วยไง คร่าวๆภายในงานนะครับทุกคนด้านหน้านะครับก็จะเป็นบัตรแบบว่า VIP นะครับที่ขอลายเซ็นด้วย แล้วก็ได้ถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับ ก็ใบละประมาณ 20,000 บาทนะครับ แล้วก็ group photo นะครับก็จะถัดๆมานะทุกคนแล้วก็ผู้ร่วมงานก็จะนั่งอยู่ด้านท้ายๆนะครับ ตัวของผมนะครับ wristband เป็นสีแดงนะครับ ก็จะมีเลขที่นั่งนะครับ บอกอยู่เลยว่าเรานั่งเลขหมายเลขอะไรนะครับ ก็ที่นั่งผมเนี่ยอยู่ตรงนั้น แต่ว่าถ้าจะเก็บภาพบรรยากาศให้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องยืนอยู่ตรงเนี้ยแหละทุกคน เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เห็นทุกอย่างนะครับ นี่ครับเจอราร์ดนะครับ
แต่ยิ้มหวานไว้เลยนะ
ไมค์พี่แจ็คเล็กไม่ติดนะครับ
10 seconds later.
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่าน
ครับผม
นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งาน Steven Gerrard Fan Meet นะฮะที่จัดขึ้นโดยเพจ The Stadium แล้วก็ I am Legend นะครับ
ครับมาละลายพฤติกรรมมาหน่อยพี่แจ๊คระหว่างที่รอเจอราร์ดครับ
เอออ่ะเดี๋ยวจะตามหาทุกท่านในนี้ว่าใครมีคำถามเด็ดๆอยากจะถามอะไรเจอราร์ดบ้าง
กินข้าวหรือยัง มันจะมีคำถามที่ไม่ดีบ้างไหม
พี่ลองหาดูก็ได้อันนี้มีด้านหลังฮะมีด้านหลังมีด้านหลัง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 
อ้าวโถ คนกันเองขออนุญาตส่งมาไหม
อ๋อพระมหาสมปองนะครับ
เอาคำถามไม่ดีนะ รู้สึกยังไงกับอาร์เซนอล นัดไหนกับอาร์เซนอลที่แบบสะใจที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ไม่น่าจุดคำถามนี้เลย
เนี่ยครับเจอราร์ดอยู่ข้างในนะครับทุกคนเดี๋ยวเดินออกมาฝั่งนี้นะครับแล้วขึ้นเวทีนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้
moment สำคัญนะครับทุกคน
ตอนนี้นะฮะ ปรบมือต้อนรับ Steven Gerrard
โอ้สุดยอดจริงๆครับบรรยากาศวันนี้ Steven please have a seat.
When you were playing Liverpool, who's the number one?
Well, I think when I was young, 20s, Dietmar Hamann was fantastic for me because he used to stay and he was very defensive-minded. He allowed me to attack a lot. But I think my game went to the next level when we signed Alonso and Mascherano, when we had two more defensive midfielders, then I could become more of an 8 and play as more as a 10, and I could get into the box more and get more goals and be more exciting. So they were the three favourite midfielders for me, Dietmar Hamann, Mascherano and Alonso. They allowed me to be the best version of myself.
How about striker partnership? Your striker partnership.
My striking partnerships? Well, I really enjoyed playing with Michael Owen in the early days because I think in the early days when Michael was at Liverpool, he was obviously
ไมเคิลโอเว่นนะครับ
a world-class player. Then Torres, I believe I had the strongest partnership with Torres. I think for 2 years we were very strong together. I think we complemented each other very well.
ตอนเลสนี่ที่หนึ่งของ ผมเลยทุกคน
And then as I was getting a little bit later, I think Luis Suarez is the best player I played with for Liverpool.
เนี่ยใช่ปะ
He was top, top level.
โดยซัวเรส the best นะครับ
ถ้าต้องเล่าหนึ่งแมตช์ให้ลูกฟังตอนโตเนี่ย เขาจะเลือกเล่าแมตช์ไหนเกมไหน และมีความสำคัญยังไง
I played in a lot of special matches throughout my career for Liverpool, but if you had to pick one, it'd always be Istanbul, just because of the game and how crazy the game.
โอเค let's go to the game session. โอเค alright อ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วงของการเล่นเกมกันเลยค่ะ เรามีแขกรับเชิญที่จะมาเป็นผู้นำเกมของเราอีกหนึ่งท่าน มาหรือยังอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เกมเองค่ะ
มาแล้ว เชิญครับ
ชื่อเกม
เจอราร์ดคิด
Face Fusion Quiz ค่ะ เกมนี้จะมีนักเตะที่เราเอาใบหน้านักเตะมารวมกัน 3 ใบหน้า
อ่าฮะ
แล้วมาเป็นหน้าหนึ่งหน้าค่ะ มาดูกันว่าจะรู้ไหมว่าหน้านี้มาจากนักเตะท่านใดบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
แล้วโอเค มาอ๋อ
และ
อลอนโซ
โอเค
เจอราร์ดตอเรสอลอนโซ
อีกคนหนึ่ง
อลองโซตอเรสฝั่งนี้คิดเหมือนกันด้วย
ชาบิอลอนโซเฟร์นันโด ตอเรส และ
มาสเคราโน
เจอราร์ดรู้ตัวเองปะเจอราร์ดรู้ตัวเองปะ
อีกคนหนึ่งเอาให้ดี
เดี๋ยวดิ
ให้ดี ให้ดี
ตอนเด็กไง
เขาจบที่มาสเคราโนคนที่สาม
อ่ะ
อลองโซ
ไม่ใช่มาสเค
ตอเรส มาสเคราโนฝั่งนู้น And the answer is
เนี่ยเจอราร์ด <laughs> จำตัวเองไม่ได้จำตัวเองไม่ได้จริง
It's not Mascherano, it's you.
<laughs>
You cannot remember yourself.
It was a long time ago.
Long time ago.
เออโอเคค่ะก็ขอบคุณมากมากเลยขอบคุณผู้โชคดีด้วยนะคะ
โอเค ขอบคุณครับ
Thank you very much Thank you very much ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณพี่เกมเกมด้วยมาร่วมสนุกกับเรา
โชว์ถ้วยหน่อย
นี่ครับถ้วย Carabao ครับนะครับทุกคน
โชว์ไว้ก่อน
ถ้วยนี้ชูมาแล้ว
โชว์ไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่ถึง
นี่ถ้วยจริงเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาเล่นเกมคำถามทายใจกันก่อนนะคะ
part นี้ก่อน How do you rate this trophy?
I think every trophy is very important for Liverpool. This is the first trophy that is available in the season, and if you can win this cup, it can give you a lot of confidence for the end of the season. This cup's very special to me because I won it 3 times, and the third time I actually won it for Kenny Dalglish, which was extra special. So, yeah, we won the treble in 2001. And then to win it for Kenny, I think in 2012 was extremely special. So this is a cup that we've always took extremely serious. It gives young kids a chance as well, because if young kids don't get a chance to play in this competition, they can't grow and evolve and become top players. So we as a club, and me personally, I take it extremely serious.
นี่เรียกว่าเป็น ผู้ใหญ่ใจดีอันดับแรกเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้ทำให้พวกเราได้มาเจอกับตำนานไอคอนในดวงใจของเรานะคะ
นี่ครับคุณชาลีนะครับทุกคน
ก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณ Stadium นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ I Am Legend ที่ ให้โอกาสให้ Carabao ได้มาร่วม งานในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ ต่อไปขอขอบคุณสปอนเซอร์ อีกสองท่านBoltenergy นะครับ แล้วก็ กาแฟอรุณนะครับ ที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นได้นะ And then to Dee, on behalf of Carabao and on behalf of Thai fans, thank you for being here. It's a great honor to have you here, and I'm sure that all the Thai fans will welcome you back home. สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอฝาก เครื่องดื่มของ Carabao ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับผม ยังไงคิดจะเชียร์บอลก็เชียร์กับ Carabao นะครับขอบคุณมากครับ
เครื่องดื่ม Carabao นะครับทุกคนมีหลายแบบหลายชนิดมากเลยนะอย่างที่ผมได้บอกไปต้นคลิปเลยครับใครอยากทดลองนะครับที่ประเทศไทยหาซื้อได้เยอะนะครับ
ก็ทางคาราตะวันแดงก็มีเสื้อมามอบให้กับเจอราร์ดด้วยนะคะ
แล้วก็ CJ ก็มีนะเจอราร์ดต้องยืนเซ็นชื่อให้
ใจมากๆแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ
แฟนๆนะครับ ก็เยอะมากทุกคน
อ่ะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวผมก็เอาของไปให้เขาเซ็นเหมือนกันนะครับ
เตรียมตัวกันแล้วเรียบร้อยนะคะแล้ว
โอ้โหโคตรของโคตรแฟนพันธุ์แท้ครับ
โอเคมอนิเตอร์นะคะ นับ1 2 3เรียบร้อยค่ะ
ฟินฟินฟิน
คนที่เหนื่อยที่สุดนะครับคือพี่คนนี้นะทุกคนเขาต้องพูดนับ 1 2 3 ประมาณ
นี่ฮะเดี๋ยวออกด้านนี้ครับคุณออกด้านนี้นะจะได้ไม่ขวางทางกล้องนะครับ
300 รอบ
คนนี้ก็ทุ่มเทมั้ง
แต่ 1 2 3เสียงดังมากทุกคน ตอนนี้นะครับกำลังจะเอาขึ้นไปให้เจอราร์ดเซ็นนะครับทุกคนแต่ว่าไม่สามารถถ่ายคลิปวิดีโอแล้วหรือว่าเซลฟี่ได้นะก็เดี๋ยวผมฝากคนด้านล่างเขาช่วยถ่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันทุกคน นี่ครับบรรยากาศนะทุกคน เยอะมากๆคนในนี้ราวๆประมาณเกือบ200คนนะครับผมคิดว่าประมาณ200คนได้นะครับรวมข้างบนนะ สวัสดีครับอันนี้
สวัสดีครับ
แก๊งอะไรนะครับ
แก๊งลิฟครับลิเวอร์พูลครับ
ผมเลือกเสื้อ เสื้อ
ลิเวอร์พูลครับ
คอยรู้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ใส่กรอบได้อะไรได้
เนี่ยถ้าหาเพจลิเวอร์พูลที่ทัวร์เยอะที่สุดเนี่ย มีอยู่
คนนี้เลย
เดี๋ยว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 
คนนี้ก่อนเลยคนนี้เลยคนนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ขาดเพจโจโจจริง
เหรอ
กูทัวร์แมนยูอย่างเดียว
เอ๊ะแล้วทำไมผมอาจจะต้องคนเดียวเลย
ทุกทีมเลย
ใคร
งานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ยินดีดีใจที่ได้เจอ
เมื่อวานคุณก็เจอเจอราร์ด
เจอทุกวันเลยดูเป็นเพื่อนกันมาแล้ว
ดูแขนมึงโชว์แขนอ่ะ
นี่ยังไม่ได้สักยังไม่ได้สักเพิ่งเซ็นวันนี้พอดีวันนี้ มี meeting หนึ่งตอนกลางวันก็ไปกินข้าวกับ Steven Gerrard มาก่อน แล้วก็ได้คุยหลายเรื่องมาก ซึ่งเรื่องอะไรบ้างติดตามได้ในเกมเองนี่
ไม่แต่เกมเมื่อกี้เกมบอกพี่ไงว่าเกมบอกว่าเจอร์ราร์ดพูดไทยได้สี่คำใช่ไหม
ใช่พูดไทยได้สี่คำ
พูดว่า
very good จ้ะ
Very good จ้ะ
แหมส่งมาแต่ละอย่าง
ปีนี้เราจะแชมป์อีกไหมครับ
เจอแล้วลูกพี่
ไอ้เหี้ยแต่ไม่ว่าแคปกูไปแขวนอีก
เจอเลยครับ
เฮ้ยเสริมทีมขนาดนี้ผมว่าแฟนลิเวอร์พูลไม่หวังแชมป์จะหวังอะไรวะ
ถูกต้อง
ถูกป่ะเสริมขนาดนี้
ผมไม่หวังแชมป์เดียวผมหวังสี่แชมป์ นี่ครับพามาเจอ โซนสื่อนะครับ เดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
โอ้ เราไม่เจอกันนานเลยครับ
ผมคิดถึงคุณอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเรามาเชียร์บอลเชียร์บาวกันดีกว่า นี่โอ้โห
ถามคำเดียวลงได้เหรอ
นี่ครับพี่ต้นทุกคน โอ้ยเอาแฟนพันธุ์แท้มาเซ็นทุกคน โอ้โห
Meanwhile, back in the lowlands.
เหนื่อยมากนะทุกคนในการตะโกนอ่ะเพราะว่าต้องเสียงดังสู้ไมค์เสียงดังสู้ background คนคุยกันนะครับ โอ้โห นับถือเลย
Much, much, much later.
งานจบแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ The Stadium แล้วก็ I Am Legend แล้วก็ผู้สนับสนุนหลักทั้ง 3 เจ้าเลยนะครับ ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นนะครับ เรียกว่าเป็นการทำให้แฟนๆชาวไทยนะครับ ได้มาเจอ Steven Gerrard ตำนานลิเวอร์พูลนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ งานก็มีแค่นี้นะครับทุกคนเคลียร์ของผมไม่ใช่สื่อนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ต่อไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศออกไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับก็กลับบ้านนะครับทุกคนกลับบ้าน ครับ นี่ครับคนก็เยอะมากทุกคน นี่ครับพี่น้ำระพีพัฒน์กับโค้ชแอคนะครับนี่แฟนลิเวอร์พูลตัวยงเลยทุกคนใครๆก็เป็นแฟนเจอราร์ดนะครับ
By sheer coincidence.
เนี่ยครับพี่ๆทีม Carabao นะครับพา exclusive นะครับเข้ามาถ่ายนะครับ นี่ จะมีเกมหรืออะไรนะครับ นะครับ exclusive มากนะครับ นี่ครับพี่ๆในนานะครับเดี๋ยวจะมีเล่นเกมนะครับทุกคนนี่คือเบื้องหลังนะครับ เฉพาะสื่อเท่านั้นนะครับขอบคุณทาง Carabao นะครับที่พาผมเข้ามานะครับ ได้มาเก็บภาพบรรยากาศว่าหลังงานนะครับเขามีอะไรนะทุกคนนะ อ๋อให้ถ่ายนะครับ
ขอบคุณทาง Carabao มากเลยครับ วันนี้เราได้ผู้เข้าแข่งขันเกม 2FI ครับ Steven Gerrard
โอ้
Say thank you very much for the warm welcome I've had over the previous 2 days.
I haven't been here since 2014, but I hope to visit again real soon. Thank you for all the love and the support. I appreciate it very much. Thank you.
นะครับขอบคุณ Carabao ด้วยนะครับ ขอบคุณ Steven Gerrard ครับ
ไม่ถ่ายครับ <laughs> นี่ครับพี่ๆทีมงาน Carabao นะครับ The Stadium ด้วยนะครับ
ผมว่าคนรักฟุตบอลแล้วนักเตะคนไหนมาหรือว่าเป็นตำนานคนไหนนะครับ
ใกล้ชิดถ้วยแฟนพันธุ์แท้
เอาดิเอาไปเปิดดูเลยอ่ะ
ไม่พี่ถือ ได้ นี่ครับไม่มีใครรู้ดีเท่าเขาคนนี้นะครับ มีใครเซ็นบ้างครับ อันนี้เจอร์ราร์ด
อันนี้เจอร์ราร์ดอันนี้เฮนเดอร์สัน แอคเกอร์ อันนี้เป็นชาบี้อลองโซ
โอ้
เก็บกัปตันเนี่ยเก็บกัปตันครับ
สุดยอด
ถ้าฟานไดมาจากตรงนี้นะ
ได้สุดยอด นั่นแหละครับทุกคน exclusive มากเป็นเบื้องหลังที่ คนมางานไม่ได้เห็นนะครับ แต่ว่าผมเก็บภาพบรรยากาศมาให้นะครับ ต้องขอบคุณทาง Carabao ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ฝ้ายนะครับที่ชวนเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอีกครั้งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีกิจกรรมไหนในประเทศไทยนะครับ ผมก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอาอย่างละหนึ่งเลยครับ ไม่ ไม่เป็นไรครับ ไม่เอา IPA ก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ทุกคนเชียร์บอลเชียร์บาวเชียร์ได้สุดต้องเชียร์กับ Carabao นะครับ นี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ